โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
<laughs> สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่องเอราเอ็นจีสปินละฮินละฮินลาลาลานะครับผม เอาไม่รอช้าเข้าเกมกันเลย เอาทุนมา86 บาทมาตามในช่วงเวลา bonus time ตามเคนะเพื่อนๆนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะใครอยากรู้เปอร์เซ็นต์เกมว่าเกมไหนมาดีมาแรงก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะครับเข้าฟรีเด้อวันนี้เอาทุนมา86 บาทนะจ๊ะกับเกมนางอำเภอไม่รู้ว่าจะดีหรือร้าย ไปกันเลย วันนี้มาตามในช่วงบ่ายนะเพื่อนๆนะ <coughs> แป๊บหนึ่ง เอาน้ำแป๊บเพื่อนๆ กินน้ำแป๊บ น้ำหมด พร้อมละไป <laughs> ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาด้วยเพื่อนๆ มา นี่แหละกินนงกินน้ำกินข้าวที่นี่แหละเพื่อนๆไปเลย ลุย มาสวย ขอเปิดด้วยเบ็ด3เลยเพื่อนสวยดีสวยอยู่ เอาทุนหนักหนักมาหลายวันแล้วเพื่อนๆวันนี้ขอทุนน้อยๆบ้าง มาเอาใจคนทุนน้อยบ้าง ยังไงหมวก combo ดี combo ดีเจเลอร์แล้วก็สวยงามเพื่อนๆ130ไม่มี limit ชีวิตเกิน รางวัลก้อนโต <laughs> โอ้ยคันจมูก ไป เยวเอวเพื่อนๆ130สวย ยังไง มา auto 30ไป ไป ยังไงสวยปืนแกร็บ โอ้ยังนิ่งอยู่แต่มา200แล้วนะกำไรมาดีอยู่นะเพื่อนๆวันนี้ ถือว่าเป็นเกมที่ผมกลัวเกมหนึ่งเลยนะเกมนี้มัน วันไหนมาไม่ดีก็คือมาไม่ดีมากๆขอลด bet เพื่อความ safe zone แล้วเพื่อนๆถ้ามันแบบจ่ายไม่ดีเรายังมีทุนปั้นต่อสัก77 บาท เอาไว้ก็ยังดี มา มันเริ่มที่คูณ8นะข้างในฟรี แต่ส่วนมากมันจะ combo ไม่ถึง32ประมาณเต็มที่อะ32 64 64คือแบบ peak มากที่สุดละ สวยเคด้วยยังไงต่อ มีไหมเนาะเชื่อนใจกันทีละน้อยละน้อยสวย สวยหมวกคิว เฮ้ย สวย64แล้วอีกหน่อยนึงเพื่อนๆ128ขอต่อยหน่อยเฮ้ย เพื่อนๆ200เชี่ย โอ้ย เกือบได้200เกือบได้200เกือบได้คูณ200เพื่อนๆ เอาไงอะ เอาไงอะมาดีกลิ่นหอมมาเพื่อนๆ638 บาทนะ อยู่กีดี <laughs> อยู่กีวะอยู่ดีกินดีอะ มันใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆงานเนี้ย ไปดี ไงอะ บักเข้ามายังไงต่อ สวยงามหมวก โหวันนี้มาดีมากขึ้นมา700แล้วเพื่อนๆ จริงๆควรเปลี่ยนเกมนะแต่ผมขออัดต่อแล้วกัน ไม่ได้มานานเพื่อนๆไม่ได้มานานนานๆมาที664โหวันนี้เอาทุนมาน้อยอ้าวเอาทุนมาน้อยเสือกมาดีทุนมาเยอะ ดูจัดเลยเพื่อนๆ มาต่อได้เป็น3เลยเพื่อน อย่าเพิ่งวางใจนะเพื่อน700มันสามารถดูได้อยู่ในปัจจุบันเพื่อนๆดูกันว่ามันอัปเดตมาใหม่ทุกอย่างมันจะดีจริงไหม หรือว่าจะดูดหนักกว่าเดิมนี่ก็ไม่รู้ ไป กด ซื้อ จบจบจุกจุก ไป มาเริ่มที่คูณ8ขอคูณตัน1024ขอคูณ1024บาบเข้ามายังไง หนังคนละม้วน หนังคนละม้วนเพื่อนๆบอกเลย หนังคนละม้วน ตอนนี้จาก700เหลือ400แล้วนะเพื่อนๆนะ ถ้ามันไม่จ่ายเกมนี้คือแบบ มันเป็นเกมที่เสี่ยงมากถ้าซื้อฟรีสปีผมบอกเลย ถ้าไม่จ่ายคือแทบจะไม่จ่ายเกือบ จ่ายหลักสิบบาทดูดิโอ้โหดูดิ54 บาทหมาสี่แมวมึง ไม่ได้อะ ไม่ love เลยไม่ดีเลยเนี่ย ไป ต่อ เอาไปสวย ดีๆนะเว้ย อย่าทะเลนนะเว้ย ลุยเว้ยไปสวย ยังไงอะ มา ตัว10ไป ลุย แงง เฮ้ยเฮ้ย ดีๆหน่อยเว้ยเฮ้ย มา bet 10 bet 10ยังไง โอ้จ่ายอะไรวะ จ่ายอะไรของมึงวะ เจเลอร์สวยยังไง ไม่ได้อะไรสักอย่างเดียวเพื่อนๆ ไม่ได้อะไรสักอย่างเดียว มา เออ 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 ยังไง ลงมา ฝนเทลงมาลงมา สวยงาม ยังไง หมวกหน่อยโอ้โหเพื่อนๆมา โอเค มันขึ้นมาอยู่โชคดีที่เราทุนมาต่ำนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้เราก็ยังได้กำไรอยู่นะอะ คิดในแง่ดีคือเราได้กำไรอยู่ อุ้ยเข้าฟรี <laughs> เจอกัน เจอกันแล้วที่ทางช้างเผือก <laughs> ไป ขบคอที่เป่งเลยกาแฟเฮียอะไรวะเนี่ย ไป ลุยยาวๆลุยยาวๆ แน่นิ่งเลยกู โอ้ย ของฟรีไม่มีในโลกจริงๆเพื่อนๆไม่จ่ายเลย อะไรของเหมิง จ่ายกูเถอะ เข้ามาแล้วยังไง และคีรอมับ ละมับคีรอ ละลอมับมับโอ้ย โอ้โหจืดมาก20 บาท จืดจึกเลยเพื่อนๆไป ลุยเอา ลุยไป โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกยังไงสวย งดงาม แอ ไอ้โม่งก็จ่ายยากยากเดี๋ยวนี้ไอ้โม่งโอ้โห scatter แทนงงมาก เป็นเกมที่ค่อนข้างแห้ง สวยงามไอ้ม่วงช่องกลาง หมวกอะจ่ายมากที่สุดเป็นตัวแพงที่กล้าจ่ายมากที่สุดก็คือหมวกเพื่อนๆ ไอ้ม่วงนี่คือ ฝันที่ไม่กล้าฝันอะ ไอ้ม่วงคือหน้ากากทองอะของสาวถ้ำอะ คือมีแต่ว่า มันผีอะ <laughs> รู้ว่ามีอะ เชื่อว่ามีอะแต่ว่าไม่เคยเห็น เชื่อว่ามีแต่ไม่เคยเห็นยังไง ขอหน่อยไอ้โม่งไอ้โม่งขอได้หน่อยขอยังไงโอ้โหเอาหมวกมาแทนผมบอกแล้วว่าหมวกจ่าย200ตาบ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  200โอเค หมวกออกแม่งซื้อโอ้ไม่ไหววะ700ซื้อไม่ได้อะ ต้องปั่นไปก่อนอะ มาเบ็ด8ซื้อได้ไหม ไม่ได้วะ เป็นไรดีวะ6โอ้ไม่ได้อะ ปั่นดีกว่าวะ ปั่นดีกว่า มาปั่นเบ็ดหนักดีกว่า เผื่อคอมโบจับจับ ข้อเสียคือกระดานน้อยนะเกมนี้3ช่องแรกอะกระดานน้อยมากเพื่อนๆสังเกตดู นี่คือข้อเสียที่เห็นได้ชัดและเด่นที่สุดของเกมนี้เพื่อนๆ แต่เป็นเกมที่ต้องการคอมโบค่อนข้างสูงนะ ถ้ามันเปิดแรกด้วยคูณ2เลยนะเกมนี้จะน่าสนใจมากขึ้นเพื่อนๆ โอ้เรียบร้อยเพื่อนๆเละ ดูดไม่เป็นท่าเลยดูดิ เหลือ40 บาท จากจะพันเพื่อนๆ โอ้ จากทั้งเบ็ดสูงเบ็ดต่ำเพื่อนๆไอ้ทุนสูงทุนต่ำผมบอกเลยนะตอนนี้ และเป็นยิ่งเป็นเกมนี้พวกอย่างนี้อีกนะเกมที่ไม่ค่อย อยู่ในกระแสนะโอ้โห เมื่อก่อนนะหลบมาเกมนอกกระแสเนี่ยจะดีใช่ปะเดี๋ยวนี้ก็คืออ้าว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 เป็นเรื่องนะเป็นเรื่องนะเหลือ15 บาท15 บาทสุดท้ายเบ็ด2แล้วกันอ่ะ ไป เอา ไม่เป็นไร ถือว่า ได้รู้ว่า เกมแม่งไม่ดี <laughs> ได้รู้แล้วกันเพื่อนๆ ขึ้นไป700เราไม่เลิกเองเพื่อนๆบอกแล้วว่าเดี๋ยวนี้ใช้คำว่าปั้นค่อนข้างไม่ได้นะปั้นทุนอะไรเงี้ย มันปั้นไม่ได้ว่ะเพื่อนๆมันปั้นต่อไม่ได้แล้วอะ ยังไงเนี่ยตุบตับตุบตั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 บ จะเข้าเหรอจะเข้าจริงเหรอ ไม่เชื่อหรอก ในบาทสุดท้าย สวยเจ๊ด้วยสวยงาม อุ้ยไอโม่ออกเพื่อนๆดู11 บาทโอเค อุ้ย <laughs> เพื่อนๆเหลือบาทสุดท้าย1 บาทสุดท้าย เชี่ย เฮ้ย เอาว่ะ 63.70 สตุง เอา เบ็ด5แล้วกันมา สวยงาม โอ้ยเมื่อกี้เกือบตายแล้วคือต่อใจ อุ้ย โอ้ที่ โอ้ยซื้อไม่ได้ ขอซื้อวัดดวงเลยแล้วกัน ไป2ไป ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพื่อนๆไม่มีอะไรเสียบอกเลย เพราะว่าไปถึง bet ไปถึงเหลือ1 บาทแล้วอะ ขอบคุณมากเป็น5ก็ขึ้นเมื่อกี้ โอ้ยอีกแล้ว ในฟรีเล่นกูอีกแล้ว ไม่จ่ายอีกแล้วเพื่อนๆเหมือนเดิม โอ้โห0 บาทกูว่า ยังไง สวย ยังไง สวยปืนว่าไงหุย กู128เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย1,200เฮ้ย เกม คดี พลิก โอ้ย เฮ้ย 1,300 บาท เฮีย ฮะ โอ้โห เฮ้ย เอาจริงดู อุ้ยอุ้ยตายแน่ตายแน่อีกอ้าวตายแน่ เพื่อนเบ็ดสองจ่าย1,300ซัด จากเหลือ1 บาทอ่ะเพื่อนๆเอ้ย โคตรสุด อุ้ย เอาว่ะ เป็ดสองจ่าย1,400ว่ะ ส่วนมาก เคยได้แบบ ได้แตกพันตอน bet 3นะไม่เคยได้ตอน bet 2เพื่อนๆอันนี้คือ bet 2แตก1,400จะ1,500แล้ว1,500ไหม1,500แล้ว What อีก100โห เอาแต่ตายแน่เป็นเรื่องตายแน่โอเคจบเลิกเพื่อนๆ พอเลย 1,500 bet 2แล้วซื้อด้วยแล้วไปที่ bet 1แล้วด้วยแต่ไม่ตาย เฮ้ย อุ้ยโคตรสุดเพื่อนๆขอบคุณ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 ใครขอบคุณเกมเนาะ เกมนางอำเภอมันสุดยอดเพื่อนแต่ค่อนข้างแข็งเนาะ แข็งมาก ซื้อฟรีก็จ่ายแบบ จ่ายไม่ถึง 10% ของที่ซื้อไปอะค่อนข้างเสี่ยงเพื่อนๆแต่วันนี้มาตามช่วงเวลาบนนัดไทม์ช่วงบ่ายนั้นเพื่อนนะใครสนใจก็ไปตามได้เพื่อนๆตัวกลุ่ม ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกใครที่ชอบคลิปแตงกวาลงให้ดูทุกวันเลยบันเทิงบันเทิงลิงก์ใต้เอ้ย <laughs> ติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยติดลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกแค่นี้แหละสำหรับวันนี้แตงกวาละคนนี้เอ้ย บ๊ายบายเด้อ
Я пришел дать эту песню.